สวัสดีครับเพื่อนครับวันนี้ช่างเด็ดผม พาเพื่อนๆไป ดูเครื่องซักผ้านะครับ อาการก็คือ น้ำไหลออกตลอดนะครับแต่ปัญหามีเดียวเองครับเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ น้ำไหลตลอด โอ้เยี่ยมเลยเนี่ย
10 กว่าปีแล้ว
น้ำไหลตลอดฮะ
เออไม่ใช่ใหม่หรอก
ไหนลองดูสิ เพิ่งเอา
อะไรก็เสียบเลย
เปิดน้ำแล้วฮะ
เปิดปั๊มแล้วนะตุ้ย
เปิดเลย
เปิดแล้ว
น้ำไหลตลอด ไหนน้ำทิ้งอยู่ตรงไหนเนี่ย
เดี๋ยว
นี่เหรอ
เอาท่อลงไปทีเดียว
ไว้ไหน
ปลดลงไม่ได้ปลดลงมา
เอาไว้
ถ้าไม่ปลดเดี๋ยวหนูมันเข้า
อ๋อ
กลัวหนูกลัวกิ้งกือกลัวทุกอย่าง
มันเงียบไปเหรอ
ไม่ใช่เงียบมันไหลไม่เลิก
มันไม่เงียบหรอก
อันนี้มันเปิดอยู่เนี่ย
พอเปิดปุ๊บมันไหลปั๊บเลย
เปิดน้ำแล้วใช่ไหม
จริงๆท่อนี้มันอยู่ในนี้น้ำมันไม่น่าได้อุตส่าห์เอาขึ้นมาแล้ว
เดี๋ยว ยังไม่ได้เปิด
เขาไม่
น้ำไหลผ่าน
ไปที่อมรมา
เปิดพัดลม
มันต้อง
มัน
ไม่เคยใช้
ออกแค่นี้เหรอ
เดี๋ยวมันต้องออกเดี๋ยวคุณดูแป๊บนึง
ยัง ใจเย็นดิมันบอกสงสัยคราวนี้จะนานบอกไปขุดบ่อ
นี่ลองปั่นแห้งดู
มันปั่นแห้งเงี้ยมันก็
ใหญ่ ไอเราไงหากูทำไง
ซักได้แล้วมันเป็นแบบเนี้ย
นี่
จิ้งจกเนี่ย
นี่จิ้งจกเนี่ยไอตัวนี้แหละนี่เข้าไปคารูนี่
อะไรวะ
นี่เวลาเราปั่นแห้งเพราะน้ำมันแทกออกมามันก็ไหลลวกมันก็ไหลล้างออกมาเลย
ไม่วันนั้นก็ คือตอนนี้ปั่นแห้งได้ที่เวลาตอนนี้มันเสียใช่ไหมคุณไม่อยู่ใช่ไหมป้าก็ซักมือแล้วก็เอาใส่แล้วก็ปั่นแห้ง แต่ว่าถ้าตอนซักวันนั้นเอาผ้าใส่ ใส่เสร็จแล้วอ้าว
จะลองเอาผ้าใส่ดูว่าล่ะ
ซักเลยนี่
ฮะ
ซักเลยไม่ออกแล้วเนี่ยตัวนี้ออกมาแล้วนี่มันเปื่อยแล้วนี่
ใช่เหรอ
เนี่ยมัน
ไอ้เหี้ยเสียไป 650
ไปขวางลูกยางอยู่นี่ตัวเนี้ย
เหรอ
ลอง มันกล้วยเขาส่งมาถึงมันเป็นอย่างนี้เลยเหรอป่ะ
เฮ้ยมันส่งมามันดีมันห่อไอ้นั่นมาไอ้พลาสติกแกมันห่อไอ้
เดี๋ยว ป๋ารดน้ำเยอะไปป่ะเนี่ยมันชุ่มๆนะ
ก็เพิ่งจะลด
ไอ้ต้นนี้เนี่ย มันไม่น่ารอดแต่นี้รอดอยู่
เหรอ
มันมียอดนี่อันนี้มันไม่รู้ยอดอยู่ไหนเนี่ย
ใบมันเหี่ยว
โอ้ย
เดี๋ยวให้ใบมันตั้งก่อน
ตายถ้ามันออกไปแล้วเนี่ยน้ำมันจะไม่หยดออกมาสักแอะอย่างเงี้ยนี่คือใช้ได้
อ่า
เนี่ย มันจะไม่ออกเลยถ้าหยดแบบตอนแรกอ่ะมันใช้ไม่ได้
อ่า อ่า
มันต้องนิ่งแบบนี้เลยเนี่ยได้แล้ว
ก็นี่แหละไอ้จกนี่แหละ
เนี่ยตัวปัญหา
เออ นี่ละใช่เลยนะตัวโจทย์
ตายคา ตัวปิดเลย
แม่งให้กูเสียไป650
ก็ไม่โทรไปโอ้ยไปโทรบ่อยหวยก็ได้นี่ครับน้ำไหลเข้าแล้ว
ฮะ
อันนี้เข้าเซ็นเซอร์ออกแล้ว แต่ถ้าปกติไม่น่ารั่วนะแบบนี้น่าจะอยู่แล้วแหละเพราะจิ้งจกมันออกมาแล้ว เดี๋ยวดูอีกแป๊บหนึ่งครับผม
กินอะไรแป๊บนึง
ผมกินมาแล้ว
อ่ะ
ขอบคุณมาก
บ่อใหญ่บ่อเล็ก
เรามาไม่มีอะไร
ประมาณ10 เมตรกว่าๆ15 เมตรคูณ 15เงี้ย
กว้าง 10 เมตรหรือยาว10 เมตร
ก็
กว้าง10 เมตร
เขาให้ผมขุดบ่อให้แต่ว่าเอาดินน่ะไปถมให้เขา เขาให้ลด120ประมาณ150รถ ก็ขนอย่างนี้ไปเนี่ยไปริมคลองเนี่ยใกล้ๆอย่างเงี้ยคือขุดตักใส่รถก็ไปขนเทเทเทถมให้เขาอ่ะ
เออวันนี้มันทำไมไม่มีน้ำ
คือถ้าที่เขาเต็มเมื่อไหร่ก็พอแต่ว่าต้องให้ลด120
เขาไม่ได้หวังดินเขาไม่ได้หวังบ่อเขาจะเอาดินไปถมที่
ด้วยวางบ่อด้วย
อ่า
คือขุดให้เป็นบ่อด้วยแล้วดินของเขาน่ะไปใส่ของเขาเองแต่ว่าเราคือเราไม่ขุดกระเลียกระลาดไงเราขุดให้มันเป็นบ่อให้เขาด้วย
อ่า อ่า
อ่า
เนี่ยวันนั้นมันไม่หมุนแบบนี้น้ำมันไหลออกอย่างเดียว
แล้วเสร็จแล้วก็เรียบร้อย
เรียบร้อยดิน
มันดินมันแฉะ
มันจมมันจม
รถมันจม
ใช่
แล้วก็เลยกลับ
ครับก่อนแล้วก็บอก
และตัวเลย
ถ้าใครโทรก็เห็นหน้าแล้วกดจะ
อ๋อแบบนั้นน่ะอ๋อถูกๆก็ได้เหมือนกันให้เห็นหน้าก็กดนะ
ใช่นะมันก็ หลายตังค์นะ
แต่ถ้าหลายตังค์มันก็ดีก็เสร็จเรียบร้อยเนาะ
นะ เออ
จิ้งจก
อ่า
เข้าไปขวางเฉย
ใช่เหรอ
ใช่
ได้แล้วแหละ
ก็มันออกไปนั่นไง พอเปิดน้ำปุ๊บมันออกปั๊บเลยเมื่อกี้เนี่ย
ไม่ต้องแกะดูอะไรเลยเหรอ
ไม่จิ้งจกมันไปขวางเฉยก็ไอตัวนี้แหละนี่นอนตายแม่งอย่างนี้นี่ โอเคได้แล้วแหละ